รสชาตินะคะ มันจะกึ่งกึ่ง มันเป็นหม้อแกง มันเป็นขนมหม้อแกงถั่ว ถั่วลูกไก่นะคะ แต่ว่าเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ย เนื้อสัมผัสรสชาติ มันเหมือนขนมหม้อแกงไข่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนถามมาอีกแล้วว่าเขามีแป้งถั่วลูกไก่สตูเยอะ ก็คือซื้อมากะว่าจะมาชงกิน แต่ชงกินแล้วจะจะกินสักเท่าไหร่เนาะ เอาไปทำอะไรได้บ้างนะ มันก็จะมีเอาไปทำอาหารอินเดียนู่นแล้ว อยู่ช่องนู้นนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นของไทยล่ะจะทำอะไรได้บ้าง วันนี้เลยจะพามาทำขนมหม้อแกงถั่วลูกไก่นะคะ เมนูที่คุ้นเคยแต่วัตถุดิบอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ จะเป็นจะใช้เป็นแป้งถั่วลูกไก่แบบที่สุกแล้วนะคะ ที่เอาไปชงกินนะคะ ที่เรียกว่าสัตตูเนาะ สักประมาณครึ่งถ้วยนะคะ อันนี้เป็นน้ำกะทินะคะ น้ำตาลปึก แล้วก็หอมซอยนะคะ อันดับแรกจะพาไปเจียวหัวหอมกันก่อนนะคะ ในกระทะนี้ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เทหอมลงไปเลย เจียวได้สีเหลืองประมาณนี้ก็ตักออกนะคะ เดี๋ยวมันจะดำไปมากกว่านี้ ทีนี้เราไปผสมแป้งกันค่ะ เทเราผสมแป้งกันนะคะ น้ำกะทินะคะ แป้งถั่วลูกไก่ อันนี้มันเลยครึ่งถ้วยไปนิดนึง น้ำตาลปึกนะคะ ใส่ไปเลย แม่หญิงจะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่าอยากให้มันหวานใช้น้ำตาลปึกอย่างเดียว แล้วเราก็จะใช้ตะกร้อคนค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง เดี๋ยวจะไม่นัว ขนมมันต้องนัวด้วยเหรอ ใช้ตะกร้อคนแล้วน้ำตาลมันไม่ละลาย ขออนุญาตเป็นมือบีบนะคะ ยังเหลือเป็นก้อนนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ ทีนี้เราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ ไปกวนให้สุกสักครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวไปที่กระทะกันเลยค่ะ มาที่กระทะนะคะ กระทะใบที่เจียวหอมนั่นแหละ เอามากวนเลย เอาน้ำมันออกนะคะ แล้วก็เราไม่ต้องล้างกระทะ มันก็จะยังมีความหอมของน้ำมันเจียวกับเจียวไม่ใช่กระเทียม เจียวหอมนะคะ ติดอยู่บนกระทะเราเทขนมลงไปเลยค่ะ แล้วก็กวนค่ะทีนี้ อันนี้ถั่วก็ ข้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้แล้ว ปิดเตาเลยค่ะ แล้วจะยกออกไปเทใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์ที่ใช้นะคะ จะเป็นพิมพ์ อลูมิเนียม อลูมิเนียมหรือเปล่า เนี่ยพิมพ์ใส่อาหารนะคะ ที่ใส่อาหารเรานี่แหละ เวลาทำเสร็จไม่ต้องมีรายการต้องเคาะออกจากพิมพ์ ก็ สามารถตักกินได้เลย ทำขายก็สบายนะคะ พิมพ์แบบนี้ ตอนนี้แม่หญิงเปิดเตาอบอุ่นไว้แล้วนะคะ เราจะเอาไปเข้าเตาอบอีก เสร็จแล้วหญิงจะใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยหน้า ให้มันเรียบสักหน่อยหนึ่ง นี่เยอะไปหน่อย แบ่ง อันนี้ก็ เกลี่ยให้เรียบร้อยนะคะ โอเค เราไม่จะเอา อันนี้คือ น้ำมันที่ใช้เจียวหอมเมื่อกี้นะคะ เราจะใช้น้ำมันเจียวหอมอะเท ราดไปบนขนมนะคะ เวลาเอาไปอบอะหน้าขนมจะได้สวย ทาทาให้ทั่วนะคะ ตบตบ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมสำหรับที่ จะไปเอาเข้าเตาอบแล้วนะคะแม่หญิงจะอบที่ ไฟ สองร้อย ฟาเรนไฮต์นะคะ เป็นเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง เตาอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เตาอบแม่หญิงเป็นตัว เล็กนิดนึง ไม่ใช่ว่าเล็กๆมินิ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่ เพราะฉะนั้นจะเปิดไฟให้มันแรงนิดนึง โอเค แล้วเดี๋ยวแม่หญิงขอเอาขนมไปอบก่อนนะคะ แล้วกลับมาตอนที่อบเสร็จแล้ว ตอนนี้ขนม หม้อแกงของเราก็เย็นแล้วนะคะ ยังอุ่นๆอยู่บ้างแต่โอเค พอจะได้แล้วล่ะ เราก็จะโรยด้วยหอมเจียวนะคะ เมื่อตอนเด็กๆอ่ะ แม่หญิงเกลียดหอมเจียวบนหม้อแกงมากเลย โตมากับชอบกิน ให้นะคะ ขนม หม้อแกง ถั่วลูกไก่ ทีนี้เราจะมาตักดูเนื้อในกันนะคะ ว่าเนื้อของขนมหม้อแกงจะเป็นอย่างไร นี่นะคะ นุ่มนิ่ม รสชาตินะคะ มันจะกึ่งกึ่ง มันเป็นหม้อแกง มันเป็นขนมหม้อแกงถั่ว ถั่วลูกไก่นะคะ แต่ว่าเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ย เนื้อสัมผัสรสชาติ มันเหมือนขนมหม้อแกงไข่เลยค่ะ โอ้โห แม่หญิงอยากให้ทุกคนลองชิม ลองทำกันดูนะคะ แล้วเราชิม แล้วเม้นมาบอกแม่หญิงนะคะว่ามันเป็นรสชาติแบบที่แม่หญิงเคยบอกหรือเปล่า แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ